เขาร้องมาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่มันมีหมาไปกัดเป็ดกัดไก่ในเล้าเขาตายปรากฏว่าหมาของคุณตำรวจกัดหรือเปล่าไม่รู้แต่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในบริเวณใกล้ๆรั้วแล้วมันตาย
อืม
พอมันตายขึ้นมาคุณตำรวจก็เลยโมโหว่าบ้านนี้แหงเลยจะต้องมาทำให้หมาฉันตายคุณตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาขู่ว่าปากดีนักเดี๋ยวยิงเลย
เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวใช่ไหมออกมานี่นี่ออกมานี่นี่เดี๋ยวใช่ไหม เดี๋ยวใช่ไหม เดี๋ยวใช่ไหมมา ไหม เดี๋ยวใช่ไหมมา เดี๋ยวโดนกูมา ออกมานอกบ้านเลยมา
ให้ผมออกไปข้างนอก
เดี๋ยวใช่ไหม เนี่ยไล่มากระจก
ผมไล่แล้วครับผมไล่แล้วครับ ได้ผม
ปากดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะยิงปากมึง
ครับผมครับผม ยิงเนี่ย
มึงออกมาดิออกมาดิออกนอกรั้วก่อน กูจะดักมึงอยู่ตรงนี้แหละ
ทำตัวดีๆครับ
จะขับรถนะ
ทำมาหากินใช่ไหม
คนนี้เป็นระดับร้อยตำรวจเอกรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองระยองนะคะท่านชื่อพีรพลแต่ตอนนั้นท่านอยู่นอกเครื่องแบบท่านมาจากบ้านค่ะเพราะว่ามีลูกหลานในบ้านบอกว่าหมาไซบีเรียนของท่านตายอยู่ข้างๆฟาร์มเป็ดของคุณธนพงศ์คุณธนพงศ์เนี่ยแกมีปัญหาเรื่องของมีหมาแต่ไม่ได้โทษหมาตัวนี้นะ
อืม ครับ
มีหมามากัดเป็ดแกตายก่อนหน้านี้ไปหลายตัวมันก็ทำให้เป็ดกับห่านที่แกเลี้ยงไว้มีปัญหาตายเป็นร้อยตัวเลยนะธนพงศ์ก็เลยบอกหลังจากนั้นผมก็เลยมีการล้อมรั้วแล้วก็มีการดูแลเป็นอย่างดีมันก็จะมีหมาบางตัวที่เข้ามานั่นแหละแต่ก็พยายามไล่ออกไปเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาล้อมด้วยไฟฟ้าหรืออะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีเจ้าไซบีเรียนของร้อยตำรวจเอกท่านนี้มันนอนตายข้างรั้วเขา
อืม อ๋อ
เขาก็เลยคนในบ้านก็เลยเข้าใจไปว่า หนุ่มฟาร์มเป็ดเนี่ย มีการฆ่าหมาเขา
อ๋อคิดว่าวางยามาหรือเปล่า
ใช่ คุณตำรวจก็โมโหเลยขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านแล้วก็มาขู่ว่าปากดีนะเดี๋ยวยิงเลย
อ๋อ
มาฆ่าหมาเขาทำไม
ครับ
ช่วงที่ผมให้อาหารเป็ดอยู่ตอนบ่าย 2อะครับ
อืม
แล้วผมเห็นหมาเข้ามา เล่นน้ำอยู่ข้างเล้าเป็ดแล้วก็ขุดกำลังจะขุดเข้ามาครับ
อืม
ผมก็เลยออกไปไล่ อันนี้ผมวิ่งตามตูดไล่ออกไปหน้าฟาร์มใช่ไหม แล้วหมามันก็ล้ม ลงไปนอนนะครับแล้วเจ้าของก็ไม่เห็นพอดี เขาหาว่าผมวางยาเบื่อแล้วก็
อืม
หาว่าไฟเอารั้วไฟฟ้าไปติดรั้วมั่งช็อตหมาเขา
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ไปตามพ่อเขามา พ่อเขามาก็โวยวายใหญ่เลยแต่เนี้ยครับ
แล้ว
แล้วเป็นตำรวจทั้งพ่อทั้งลูก
หลังจากนั้นนี่คือ มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นไหมคือเขาได้มาข่มขู่อะไรเราไหม
เขามาข่มขู่ครับผมว่าจะเอาปืนจะยิงหัวยิงปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ข่มขู่ว่า แล้วเขาทำงานอะไรคนนั้นเขาเป็น
เป็น ตำรวจจราจรมั้งครับ
ตำรวจจรยศอะไรครับ
ครับผม มันเป็นหมวด
หมวด แล้วคือก่อน
หมวด
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเราได้คุยกับผู้กองพีรพลด้วย สารวัตรจราจรนะฮะที่สภ.เมืองระยองคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าที่ผมช้ำใจที่สุดเนี่ยคือนอนอยู่ในบ้านแล้วหมาสุดที่รักของผมมันหลุดไปผมก็ยอมรับว่ามันหลุดไปไปตามเจออีกทีหนึ่งคือนอนชักเลยอยู่ที่ฟาร์มเพื่อนบ้านพาไปหาหมอแล้วมันไม่รอดหมอบอกว่ามันหัวใจวายผมเชื่ออย่างหนึ่ง หัวใจวายแบบนี้แปลว่ามันถูกกระแสไฟฟ้าช็อตแล้วก็เข้าใจว่า หมาผมไปอยู่ตรงแถวรั้วแล้วพอเห็นปั๊บบ้านเจ้าของบ้านเนี่ย เปิดกระแสไฟฟ้าใส่หมาผมมันคงไม่ตายขนาดนี้ ยอมรับขู่ไปเพราะโมโหแต่ไม่มีเจตนาจะยิงใครผมเป็นตำรวจผมจะไปยิงชาวบ้านได้ยังไง
ก็คือหมาของเรามันหลุดจากบ้านซึ่ง เรื่องจริงแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเราระมัดระวังแล้วแต่ว่า หมาพันธุ์ไซบีเรียนมันค่อนข้างฉลาดเนาะพอดีเราไม่ได้ล็อกประตูไว้จริงๆเราก็ระมัดระวังของเราแล้วแหละ ก็ พอดีหลานมันมาอยู่ด้วยไงหลาน
ท่านก็อธิบายแล้วว่าท่านพูดไปด้วยความโมโหไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ติดใจเรื่องหมาตายจริง
โอ้แต่ทางนี่ฮะเจ้าของฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เขาไปแจ้งความนะ
จ้ะ
เราก็ถูกข่มขู่แบบนี้